สวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับ ผมเนนะครับณรันวิไกรรุ่งโรจน์ครับผม
สวัสดีครับ ผมกฤตินครับกฤตินสอสูงเนินครับ
สวัสดีครับ ผมลักกี้ครับธรากรคำสิงห์
สวัสดีครับ ชื่อจังครับ วิกรบุรณพินโย
สวัสดีครับ ผมปาล์มนะครับพิรวิทย์พินทาครับ
จริงๆมีเด็กมีเด็กฝึกอีกครับใช่ก็ฝึกร่วมกันครับ แต่ว่าเหมือนเราก็ได้รับเรื่องมาเป็นโปรเจกต์แรกของ GNEST ครับ
คือตอนแรกเรา train กันตอนตอนแรกน้องปาล์มยังยังไม่เข้ามาครับ น้องปาล์มเข้ามาหลังสุดก็คือเราได้รับเลือกเหมือนเหมือนเออเขามีพูดมีเกริ่นเกริ่นไว้แล้วว่าเราจะแบบสี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีคนหนึ่งเข้ามา
เรา เกริ่นเรามาก่อน ใช่
ก็ตอนแรกที่รู้ว่าเป็นสี่คนนี้ก่อนก็ผมว่าผมเชื่อในศักยภาพของน้องๆทุกคน เพราะว่าแต่ละคนมีความต่างที่มันลงตัวครับผม แล้วเวลาอยู่ด้วยกันมันเป็นทีมทีมเวิร์กที่ดีครับพอยิ่งมีน้องปาล์มเข้ามาแล้วเขาแบบตอนแรกที่เราอยู่ด้วยกันสี่คนนั้นเรื่องเต้นเรายังแบบว่าได้ประมาณหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่แข็งแรงมาก แต่พอน้องปาล์มมาคือแบบสมบูรณ์แบบเลย
เพราะตอนแรกจะมีแค่แบบปักกี้ที่เป็นแบบ main หลักแบบเรื่องการเต้น
ใช่เป็นคน
แต่พอได้ปาล์มเข้ามาเป็นแบบปาล์มกับปักกี้มันก็แบบว่าเหมือนแบบแข็งแรงขึ้นนะครับใช่
จิ้มที่ปักกี้ก่อนก็ได้ครับ คือน้องปักกี้เขาจะเป็นเหมือนเหมือนเด็กร่าเริงครับ เป็นแบบว่าเป็น energy ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ
ความสดใส
เป็นความสดใสของวงใช่ใช่ใช่แบบเป็น positive ของวงครับแบบคือล่าจะเจอเรื่องอะไรไม่ดีมาแบบเจอหน้าน้องปักกี้ก็ happy แล้วครับ
ก็เหมือนเป็นดอกทานตะวันของวงอะครับ เหมือนแบบคอยเบ่งบานตลอดเวลาครับ
พี่กิตก็เป็นจอมทำลายล้างครับ <laughs> ก็เหมือนเขาแบบเป็นคนแรงเยอะแล้วก็แบบว่า เวลาจับอะไรก็จะแบบพังทุกอย่าง <laughs> โอ้ยเขาพัง
เป็นจอมพลัง
จอมทำลายล้าง
แล้วก็เป็น energy ให้กับวงครับ แบบเวลาเราเราเหนื่อยๆท้อๆอย่างเงี้ยครับพี่กิตก็จะเป็นคนที่แบบดึงทุกคนขึ้นมาแล้วแบบฮึบนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมนอย <laughs> ทุกคนก็ช่วยด้วยละกันนะ
ทุกคนก็จะช่วยครับ
คนนี้เขาจะดึงทั้งสี่คนครับ แต่เวลาจะดึงคนนี้ต้องสี่คนมาดึงเขา
น้องปาล์มแล้วกัน น้องปาล์มก็จะแบบว่าเป็นคนที่แบบแจกยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาผมจะแกล้งหรืออะไรแบบสมมติแบบผลักผลักอะไรอย่างเงี้ย ปาล์มก็จะแบบอะไรเงี้ยผมก็จะแกล้งตอบไปเรื่อยๆ เพราะว่าน้องเขายิ้มให้เรื่อยๆอะไรเงี้ยว่ามันไส้ครับ ใช่ใช่ <laughs> เพราะว่าทำอะไรก็ยิ้มตลอดเวลาแบบพูดอะไรใส่ก็แบบ มันแบบเมื่อไหร่วะ <laughs> เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อย่างจะเป็นแบบว่าเป็น feel แบบพี่คนโตอ่ะ
ใช่ครับเขามีความเป็นผู้นำเยอะมากเลยครับ
เออ
แบบเขาจะคอยคุมพวกเรา เพราะพวกเราก็ออกดื้อๆบ้างครับบางทีครับ เขาก็จะเป็นคนที่แบบคุมพวกเรา
แบบว่าบางทีเวลาแบบว่าเราเจอแบบสถานการณ์ไม่คาดคิดบนเวทีอย่างเงี้ยครับ พอเราหันไปมองหน้าพี่จังแล้วพี่จังก็จะแบบอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะโอเคโอเคไปไปตามพี่จังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วน้องเนครับผม เนเขาเป็นคนคนแปลกครับ <laughs> เป็นคนที่เขาผมว่าเขาแบบเขาเก๋ครับผมเขามีเซตความคิดที่ค่อนข้างต่างออกไปจากทุกคน ไม่ใช่แค่วงเราแต่ว่าต่างออกไปจากคนรอบตัว <laughs> เขาเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะมากแล้วเขาจะมีศัพท์หรือว่าวิธีการคิดของเขาที่ต่างไปจากคนอื่นครับผมวิธีเลือกใช้คำศัพท์ต่างๆ ก็ต่างกันไปด้วยครับผม
เป็น feel แบบว่าเสาหินท่ามกลางแบบพายุอะไรเงี้ยมีพายุพี่พี่เนก็จะยงตั้งพี่เนก็จะยังตั้งตรงอยู่อย่างงี้อะไรเงี้ยแล้วพอพายุโหมอยู่อย่างเงี้ยพี่เนก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ อะไรเงี้ย
นิ่งด้วยนิ่งมาก
นิ่งมากแบบ
ถ้าอย่างของผมก็จะเป็นเรื่องที่แบบผมอาจจะแบบว่า พื้นฐานไม่เท่าเพื่อนนะครับแล้วมันต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น บางทีที่แบบเวลาในห้องเรียนแล้วตามเพื่อนไม่ค่อยทันก็จะมีแบบท้อบ้างอะไรบ้างครับแต่ว่าพอ เหมือนเราได้แบบว่า ใช้เวลากับมันไปเรื่อยๆแบบมากขึ้นแบบให้เวลากับมันมากขึ้นมันก็เหมือนแบบว่าค่อยๆทำได้แล้วมันก็โอเคขึ้นนะครับเหมือนเราได้พัฒนาตัวเองทุกๆวันนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องร้องเรื่องเต้นทุกๆอย่างเลยเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกๆวันเลยมันมีอะไรต่างๆเข้ามาแล้วเราก็ต้องแบบปรับตัวเรียนรู้กับมันทุกๆวันเลย
ได้โตขึ้นไปในอีกแบบว่าเลเวลหนึ่งครับผมเพราะว่าก็พอเรามาทำตรงนี้เราก็จะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็บางทีเราก็ต้องจัดการความคิดจัดการเวลาหรืออะไรที่ให้มันแบบว่า โตขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่จะเข้ามาใช่ครับผม
เรามีเรื่องตื่นเต้นตลอดเวลาครับ มีเรื่องให้ทำตลอดเวลาแล้วก็แบบมีสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาเรื่อยๆ แล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆเลยครับ ที่ทำให้เราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็สนุกกับมันครับ
เหมือนมีบ้านหลังที่สองครับ ความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าแบบ <laughs> เหมือนมีบ้านหลังที่สองจริงๆ รู้สึกว่าเราเรา enjoy มากกับการอยู่กับน้องๆ และได้ทำความรู้จักกับน้องๆไปเรื่อยๆครับผมเหมือนเรายิ่งรู้จักยิ่งรักครับผม
เพลงนี้ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งเพลงครับที่แบบอยากให้ทุกคนแบบเหมือนได้รับพลังจากพวกเรา PERSES นะครับผมว่าไม่ต้องกลัวครับการที่แบบเราเป็นตัวเองหรือว่าการที่คนคนหนึงแบบว่าอยากจะทำอะไรหรือว่าอยากจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นหรือว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับแค่เป็นตัวเองแค่แบบลุยให้เต็มที่ในแบบของเราครับเพราะว่า this is my time หยุดฉันไม่ได้ right now ครับ
ใช่ แล้วก็มีแบบว่าการออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะไรครับ ที่แบบเอ้ยออกมาได้แล้วแบบ this is my time เราก้าวออกมาดีกว่าอะไรครับ กับพื้นที่ที่แบบเราแบบ รู้สึกว่าแบบเป็น toxic กับเราอะไรครับ ออกมาเถอะ พวกผมมาชอบอ่าน feedback กันครับ ว่าแบบเอ้ย feedback เป็นยังไงจะได้เอามาปรับปรุงอะไรครับแต่พอไปอ่านแล้วเขาก็เหมือนมันมีทั้งกำลังใจแบบว่าคำชมแบบโอ้เยอะมากๆแบบก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ของผมเหมือนฝันไปครับ เหมือนแบบว่าก่อนขึ้นเวทีเหมือนเรามีช่วงหนึ่งที่เราแบบสติหลุดไป แล้วก็ ไปมองรอบๆ แล้วเหมือนน้ำตามันจะไหลแบบเหมือนเราเรากังวลว่ามันจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า แต่พอแบบพอม่านเปิดขึ้นมาแล้วก็เจอคนดูกลายเป็นเราทิ้งความคิดพวกนั้นไปหมดเลย แล้วเรา enjoy moment นั้นที่สุดเลยครับผม
ก็จริงๆวันนั้นก็เหมือนเป็นวันที่แบบวันนี้ที่รอคอยของแบบว่าทุกทุกพวกเราทั้งห้าคนนะครับสำหรับผมคือตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนตอนขึ้นเวทีก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้นมากครับแต่ว่าพอแบบใกล้ๆขึ้นพอแบบเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มแบบใกล้ถึงเวลาแล้วแบบด้านหน้าคนก็กรี๊ดแบบดังมากอะไรอย่างเงี้ยแบบพอผมมองไปแล้วแบบโอ้โหคือพวกเราเปิดตัวแต่ว่าแบบมีคนมาดูกันแบบเยอะมากๆก็รู้สึกแบบ ตื่นเต้นกว่าเดิม
เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ดีที่สุดพร้อมกับเพื่อนๆ PERSES อะไรครับแล้วพอวันนั้นขึ้นเวทีปุ๊บทุกอย่างมันแบบเร็วไปหมดเลยครับพอเราทำไปด้วยความตั้งใจปุ๊บเราเหมือนใส่จัดเต็มไปพอเราลงมาจากเวทีแล้วมันแบบมันโล่งมันโล่งไปหมดเลยที่เราทำมาเลยครับ ผมมอง PERSES บอกว่าอยากให้พวกเราเนี่ยไปขึ้นคอนเสิร์ตเวทีใหญ่ๆระดับแบบระดับโลกเลยเพราะว่าเราก็อยากให้คนต่างประเทศได้รู้ว่าแบบเมืองไทยเนี่ยสามารถทำได้นะครับอะไรเงี้ยแบบอยากให้เห็นสีสันของแบบประเทศไทยว่าวงการเพลงของประเทศไทยก็คือแบบไปไกลแล้วนะอะไรครับมามาฟังกันเถอะครับเชิญชวน
อยากให้แบบมีคนชอบเราเยอะๆมีคนติดตามเราเยอะๆครับแบบทั่วโลกเลยครับเราก็พยายามทำผลงานออกมาให้ทุกคนแบบชอบมากที่สุดครับแล้วเราก็ทำอย่างเต็มที่เลยครับ
พี่เนฝากอะไรถึงแฟนๆสิ ยังไงอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อนแฟนๆหน่อยเราต้องอ้อนนะพี่เน
ก็หลังจากนี้เราก็จะมีแบบว่าคอนเทนต์ต่างๆ มาให้แบบทุกคนได้แบบรู้จักพวกเรากันมากขึ้น
เยอะเยอะมาก
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
ครับหนึ่งร้อยล้านคอนเทนต์รอดูเลย
<laughs> หนึ่งร้อยล้านเลยเหรอ
เขาถ่ายกันบ่อยมากแบบว่าโอ้สนุกสนานกันมากๆครับอยากให้ทุกคนได้ดูแล้ว
ขอฝากพวกเรา PERSES ทั้ง ห้า คนด้วยครับผม พวกเรา สัญญาว่าพวกเราจะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากไปกว่านี้อีกครับผม เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่ผิดหวังกันครับ อยู่กันไปนานๆนะครับ